นะเจอนะครับหนึ่งในไคจูแห่งท้องทะเล Nordic Sea จากเมืองฮาวอยซันประเทศนอร์เวย์นะครับ ที่เรามาตามหา นี่คือ wolffish หรือปลาหมาป่านั่นเองนะครับ แห่งทะเลน้ำเย็นนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยสมเป็นไคจูจริงๆเพราะดูอาวุธของเขาเนี่ยดูฟันเขาครับ ฟันตรงนี้เนี่ยกับกรามของเขาบอกเลยว่าปลาไซส์นี้เนี่ยสามารถกัดนิ้วผมขาดได้ทันที เมื่อกี้พี่ไต่ก็โดนไปก็เหมือนจะปวดมากๆเลยนะครับ แต่อันนั้นขนาดแค่เฉี่ยวนะ ถ้าโดนครับเต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าพละกำลังในการกัดของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเออนี่ดูฟัน แค่เราเอามีดไปเนี่ยกึ๊บ งับ งับแล้วก็บิดตัว
อ๋อนี่ไง
เออนี่
Let go Let go
โอ้โหดู
โอ้
พละกำลังเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าเป็นปลาที่เนื้อคุณภาพก็ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะลองไปประกอบอาหารข้าวเย็น สุดยอดครับ